แกะรอยความลับการกำเนิดแสงเหนือ แสงมหัศจรรย์จากอวกาศ บนโลกใบนี้มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมากมาย ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเรา และหนึ่งในนั้นคือ แสงเหนือ หรือแสงออโรรา ม่านแสงหลากสีที่เต้นระบำอยู่บนฟากฟ้าเหนือดินแดนขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ แสงอันเรียงรองนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมาแกะรอยความลับของการกำเนิดแสงมหัศจรรย์นี้กันครับ การกำเนิดของแสงเหนือเริ่มต้นที่ดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์ยักษ์ใหญ่ที่ให้แสงสว่างแก่โลกของเรา ดวงอาทิตย์นั้นไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ แต่มีการปลดปล่อยกระแสอนุภาคพลังงานออกมาตลอดเวลา เราเรียกว่า ลมสุริยะ หรือ solar wind บางครั้ง ดวงอาทิตย์ก็มีการประทุขนาดใหญ่ หรือพายุสุริยะ หรือ solar flare และที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือ การปลดปล่อยมวลโคโรนาหรือการปลดปล่อยก้อนพลาสมาขนาดมหึมา ที่เต็มไปด้วยอนุภาคพลังงานสูงจำนวนมหาศาลพุ่งออกมา อนุภาคพลังงานสูงเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นอิเล็กตรอนและโปรตอน จะถูกขับเคลื่อนออกมาจากดวงอาทิตย์ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ คือหลายร้อยกิโลเมตรต่อวินาที หรือบางครั้งอาจจะเร็วกว่านั้นมากๆ อนุภาคเหล่านี้ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2-3 วัน เพื่อมาถึงดาวเคราะห์โลกของเรา แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ โลกของเราไม่ได้ไร้ที่พึ่ง เพราะเรามีเกราะป้องกันทางธรรมชาติที่แข็งแกร่ง นั่นคือ สนามแม่เหล็กโลก หรือ Earth's Magnetic Field ซึ่งทำหน้าที่เหมือนโล่มองไม่เห็น คอยเบี่ยงเบนอนุภาคพลังงานสูงส่วนใหญ่เหล่านี้ ไม่ให้พุ่งตรงเข้ามาถึงพื้นโลก ซึ่งจะอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอย่างมาก แต่สนามแม่เหล็กโลกนั้นไม่ได้เป็นกรอบปิดทึบทั้งหมดนะครับ มันมีจุดอ่อน ไม่สิ ต้องเรียกว่ามีช่องทางพิเศษต่างหาก อนุภาคพลังงานเหล่านี้จะถูกดึงดูดและไหลไปตามแนวเส้นแรงแม่เหล็กโลก ซึ่งจะโค้งงอและมารวมตัวกันบริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม แสงเหนือ หรือ Aurora Borealis ถึงปรากฏที่ขั้วโลกเหนือ และแสงใต้ หรือ Aurora Australis ถึงปรากฏที่ขั้วโลกใต้ เมื่ออนุภาคพลังงานสูงเหล่านี้เดินทางมาถึงชั้นบรรยากาศโลกในระดับความสูงประมาณ 80-600 กิโลเมตร หรือที่เรียกว่าชั้นไอโอโนสเฟียร์นั้น ซึ่งเป็นชั้นที่มีก๊าซต่างๆ อย่างออกซิเจน และไนโตรเจนอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันก็จะพุ่งชนกับอะตอมของก๊าซเหล่านี้อย่างรุนแรง ลองนึกภาพดูนะครับว่า เหมือนการที่เราเอาก้อนหินไปปาใส่หลอดไฟ ไม่ใช่สิ เหมือนการที่ไฟฟ้าวิ่งผ่านหลอดไฟนีออน อะตอมของก๊าซที่ถูกชนจะได้รับพลังงานและเกิดการกระตุ้น และเมื่อพลังงานส่วนเกินถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง มันก็จะแผ่ออกมาในรูปของแสงสีต่างๆ ที่สวยงามตระการตานั่นเองครับ แล้วสีที่หลากหลายของแสงเหนือมันมาจากไหนล่ะ คำตอบคือ มาจากชนิดของก๊าซที่ถูกชน และระดับความสูงที่เกิดการชนกันครับ โดยทั่วไปแล้วก๊าซออกซิเจนจะให้แสงสีเขียว ซึ่งเป็นสีที่พบเห็นได้บ่อยที่สุด และหากเกิดการชนกันในระดับที่สูงขึ้นไปอีก ก็อาจจะให้แสงสีแดงสด ส่วนก๊าซไนโตรเจนจะให้แสงสีน้ำเงิน และบางครั้งก็เป็นสีม่วง สรุปกระบวนการง่ายๆก็คือ อนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ ถูกสนามแม่เหล็กโลกนำทางเข้าสู่บริเวณขั้วโลก แล้วไปชนกับอะตอมของก๊าซในชั้นบรรยากาศทำให้เกิดการปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของแสงสีต่างๆ ที่เราเห็นเต้นระบำอยู่บนฟากฟ้ายามค่ำคืนนั่นเองครับ แสงเหนือไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังเป็นภาพความงดงามที่ธรรมชาติมอบให้ เป็นสิ่งที่เตือนใจเราถึงความยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ของจักรวาล ถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิต ลองไปสัมผัสความงามของแสงเหนือด้วยตาของคุณเองนะครับ รับรองว่าคุณจะไม่มีวันลืมความประทับใจนี้เลย ถ้าคุณชื่นชอบการเดินทางสำรวจโลก การเรียนรู้เรื่องราวธรรมชาติที่น่าทึ่ง หรือเปิดประสบการณ์ใหม่ไปกับเรา อย่าลืมนะครับ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Kilimanjaro โดยการกด Subscribe หรือติดตามตอนนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา